สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยิ้มอ่อน ก้าวไกลขออภิปรายไม่ไว้วางใจประวิตรแต่มติฝ่ายค้านไม่เอาด้วย ก้าวไกลยัน ส่งชื่อบิ๊กป้อมศึกซักฟอก แต่มติพรรคฝ่ายค้านอื่นไม่เอาด้วย ชี้หากเสียงส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ คงจะไม่ฝืนความเห็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน วิโรจน์ยัน ไร้ดีลลับ เหตุไร้ชื่อซักฟอกประวิตรและธรรมนัสย้ำหลักฐานหนักไม่พอ ไม่อยากด่าอย่างเดียว ฝากถึงประยุทธ์และอนุทิน นายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกระบวนการคัดเลือกรายชื่อรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคร่วมฝ่ายค้านก่อนยื่นญัตติ ซึ่งเกิดข้อครหาที่จงใจละเว้นไม่อภิปรายรัฐมนตรีบางคน นายชัยธวัชกล่าวว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านมีความเห็นตรงกันว่าเราจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล จากนั้นก็จะให้แต่ละพรรคการเมืองพิจารณาว่าต้องการจะอภิปรายประเด็นใดและรัฐมนตรีคนไหน หากยังไม่ต้องการให้เปิดเผยว่าจะอภิปรายใครหรือประเด็นใดก็ไม่เป็นไร เป็นสิทธิของแต่ละพรรคที่จะเสนอเข้ามา เราจะไม่ได้หามติร่วมกันว่าจะต้องอภิปรายรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ หากพรรคไหนเสนอชื่อรัฐมนตรีซ้ำกัน ก็จะมาพิจารณาที่เนื้อหาว่ามีการซ้อนทับกันหรือไม่ กระบวนการเลือกรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ราบรื่นมาตลอด จนกระทั่งในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่จะยื่นญัตติอภิปรายในวันนี้ 16 สิงหาคม เราได้ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่ออัปเดตสรุปรายชื่อรัฐมนตรีและประเด็นที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะอภิปรายใครบ้างในขณะนั้นพรรคก้าวไกลยังไม่ได้พูดชื่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณแต่ก็แจ้งว่าจะรีบส่งรายชื่อให้กับพรรคเพื่อไทยที่รับผิดชอบรวบรวมและเขียนญัตติเพื่อให้ทันกำหนดก่อนยื่นญัตติหลังจากนั้นเราก็ยื่นชื่อนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งถูกบรรจุเข้าไปในญัตติส่วนพรรคอื่นก็ยื่นเข้ามาเช่นกันจนได้รายชื่อครบ6รัฐมนตรีและพรรคก้าวไกลได้ยื่นเพิ่มอีก1รายชื่อนั่นคือพลเอกประวิตรนายชัยธวัชกล่าวต่อว่าตนได้ประสานกับนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่สุดท้ายเมื่อส่งรายชื่อไปแล้วมีการประสานกลับมาว่าได้หารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นแล้วมีความเห็นว่าให้ทบทวนการเสนอรายชื่อพลเอกประวิตรกระทั่งได้พูดคุยกันหลายรอบภายในพรรคร่วมรัฐบาลทางแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านได้แจ้งว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านมีความเห็นว่าจะขอไม่เพิ่มเติมรายชื่อผู้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกจาก6คนที่ปรากฏในญัตติวันนี้ ทางพรรคก้าวไกลได้แต่ยืนยันไปว่าต้องการอภิปรายพลเอกประวิตรหากแต่เสียงส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เราก็คงจะไม่ฝืนความเห็นพรรคร่วมฝ่ายค้านดังนั้นญัตติจึงเป็นอย่างที่ปรากฏออกมา ด้านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีไม่ปรากฏชื่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดโผผู้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าความไม่ชอบมาพากลเรื่องการบริหารงานในความรับผิดชอบพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสก็มีเบาะแสร้องเรียนเข้ามาแต่ยังต้องใช้เวลารวบรวมหลักฐานให้ชัดมัดตัวให้ดิ้นไม่หลุดไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยปละละเลยข้อร้องเรียนของทั้งสองคนแต่แสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเราทำงานไม่ได้มีอคติกับใครนายวิโรจน์กล่าวต่อว่าเราไม่มีทางเห็นดีเห็นงามกับร้อยเอกธรรมนัสและพลเอกประวิตรแต่ต้องดูหลักฐานเป็นสำคัญถ้าเราไม่ได้ดูหลักฐานแต่พุ่งเป้าด่าอย่างเดียวเนื้อหาการอภิปรายจะไม่มีคุณภาพความน่าสนใจของผู้อภิปรายจะถูกลดทอนลง แต่การไม่มีชื่อทั้งสองคนปรากฏไม่ได้แปลว่าเราไปรับรองว่าเขาทำดีทำถูกแล้วก็คือยังใช้เวลารวบรวมหลักฐานเพื่อพิจารณาการเชื่อมโยงถึงทั้งสองคนหรือไม่ ซึ่งยังไม่ทันกับการอภิปรายรอบนี้เมื่อถามว่าการไม่มีชื่อพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสเกี่ยวกับดีลลับหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองในอนาคตหรือไม่ นายวิโรจน์กล่าวว่ายืนยันว่าเราทำงานไม่มีเกี่ยวกับดีลลับหรืออุบัติเหตุทางการเมืองอะไรแน่นอนพรรคก้าวไกลไม่ได้คิดเรื่องนี้ในสารระบบความคิดเลยนายวิโรจน์กล่าวอีกว่าช่วงนี้ขอให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช้เวลาสำนึกผิดไม่ต้องมานั่งเตรียมข้อมูลรับมืออภิปรายแล้วควรใช้เวลาเตรียมขอโทษประชาชนดีกว่า ส่วนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ถึงเวลาที่ต้องเลิก work from home ได้แล้วมาตรฐานกักตัวแค่ 14 วันไม่ใช่หรือเชื้อโรคในตัวมันหนักรุนแรงกว่าโควิดถึงต้องกักตัวมากกว่าคนอื่น นายกออกมาดูหน้างานดูการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์เช่นที่โรงพยาบาลภูมิพลดีกว่านายกบอกเองไม่มี VIP แต่มีข่าวมาตลอดทั้งที่โรงพยาบาลภูมิพลและล่าสุด 20,000 กว่ารายชื่อที่เป็นการฉีดวัคซีนเข็ม 3 ให้ประชาชนทั่วไปคำถามคือตอนนี้มีฉีดเข็ม 3 ให้ประชาชนทั่วไปแล้วหรือหลักเกณฑ์คืออะไรแล้วใน 20,000 รายชื่อฉีดไฟเซอร์กี่เข็มฉีดแอสตราเซเนกากี่เข็ม นายกต้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามีหรือไม่มีเมื่อตัวเลขมันปรากฏพอไม่ชี้แจงทำให้คนคิดเชิงลบทำลายความน่าเชื่อถือรัฐบาลเรื่อยๆผมไม่ได้คัดค้านการฉีดเข็ม 3 ให้ประชาชนแต่ทำไมรัฐบาลไม่ประกาศเรื่องนี้ให้ชัดเจนจะได้ไม่ต้องมาใช้ระบบลักกินขโมยกิน e-app Connection อุปถัมภ์หรือรู้อยู่แล้วอย่าบอกต่อในแบบ VIP นายวิโรจน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ